จ้างเขาเตรียมดินปลูกผักแต่ละทีหมดกันไปเยอะใช่ไหมครับ วันนี้ผมเอารถพรวนดินรุ่น CY-9900 มาแนะนำครับ จะเอาไปพรวนดินทำแปลงผักอยู่บ้านอยู่สวนก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยรถรุ่นนี้เป็นรถพรวนดินแบบสองเพลามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะขนาด 9 แรงม้า และมีใบตีดินมากถึง 6 แถว ชั้นละ 3 ใบ และยังมีใบสาดดินพร้อมล้อเหล็กและล้อยางแถมไปให้อีกด้วยนะครับ จัดว่าคุ้มกันไปเลยทีเดียว ส่วนอันนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยเขาก็มีให้เหมือนกันนะครับ มีเกียร์เดินหน้าและถอยหลัง ปรับเดินช้าเดินเร็วได้ ตัวใบมีดก็เช่นกัน ปรับหมุนช้าหมุนเร็วได้ สามารถยกปีกเพื่อสาดดินไปไกลๆได้ ปรับระดับการพรวนได้ และมีกรองอากาศถึงสองชั้น ใช้งานได้ไม่หนักไม่เหนื่อยเหมือนใช้จอบแน่นอนครับ ใครที่เหนื่อยจากการใช้จอบเสียมพรวนดิน ลองเอาตัวนี้ไปใช้ดู แล้วจะรู้ว่าการพรวนดินไม่ใช่เรื่องยาก เอาเลยครับ สำหรับโปร 9.9 นี้ทางร้านลดราคาพิเศษให้ สำหรับโปรโมชั่น 9.9 นี้ ท่านจะได้รับสินค้าไปในราคาที่พิเศษแน่นอนครับ มาเปลี่ยนงานหนักให้เป็นงานเบากับสินค้าแบรนด์ชโยกันครับ